แพทย์แจ้งอาการล่าสุดทักษิณ ชินวัตร อาการล่าสุดทักษิณสามารถยื่นขออภัยโทษได้ทันที เรียกได้ว่าทำคนทั้งประเทศติดตามข่าวสารกันอย่างมากมายเลยทีเดียว เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2566 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี กล่าวว่าตนได้เริ่มทยอยเก็บของออกจากห้องทำงานตึกบัญชาการหนึ่งทำเนียบไปเรื่อยๆ แต่ยังไม่หมด คงเก็บอีกหลายรอบ เมื่อภารกิจหลังจากหมดวาระรองนายกไปแล้ว นายวิษณุจะอยู่บ้านพักผ่อน เล่นกับหลานด้วยความสุข ตนเคยเว้นมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ยังไม่มีความสุขมาก เพราะไม่มีหลาน เขียนหนังสือและสอนหนังสือ อาจเป็นประธานหรือคณะกรรมการในบริษัทต่างๆ ที่พอจะมีรายได้บ้าง สำหรับคณะกรรมการกฤษฎีกาและราชบัณฑิตยังทำหน้าที่อยู่ นายวิษณุเครืองาม กล่าวถึงกรณีนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจว่าต้องอยู่จนกว่าจะหายดีใช่หรือไม่ ว่าตนไม่ทราบ ต้องถามความคิดเห็นคณะแพทย์ ซึ่งมีคำยืนยันเพียงว่ายังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ และอาการยังทรง ซึ่งเป็นธรรมดาเข้าใจว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจิตด้วย มันก็เลยกระทบกับร่างกาย ส่วนในเรื่องย้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนนั้นไม่ควร และยังไม่มีเหตุผลที่ควร เมื่อถามว่าขณะนายทักษิณรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจ สามารถยื่นเรื่องและขอพระราชทานอภัยโทษได้หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่ายื่นได้ เพราะถือว่าอยู่ในความดูแลของกรมราชทัณฑ์ ถามถึงการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษจะแยกคดี หรือนับรวมทุกคดี โทษจำคุกร่วม 8 ปี นายวิษณุกล่าวว่ายื่นได้เลย ส่วนจะพระราชทานอภัยโทษในคดีใดหรือรวมทุกคดี ขึ้นอยู่กับพระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญ